มีสปริงไหม
ได้ ยกดำมองเลยก่อน ปั๊มหน่อย ปั๊มของอิหยังเนี่ย
จัก
ปั๊มของจักรเอง
เออ
จำเบรกเลยครับ โอ้ ยังแน่นดีเนาะ จากทาง สามทางบ่ เป็นปั๊มของมิตซูบ่วะ
จัก
เป็นปั๊มของจักรนี่ <laughs> ปั๊มของจักรก็นี่แม่ ครับ รถก็แก้ปั๊มก็ได้ แก้งัวก็ดีครับ <laughs> สภาพรถไม่ต้องห่วง
แก้หญ้างัว
ล้อสเปร์ถอดออกอะ ก็ใจว่าหัวแล้วกลับบ้านเลยนะ เก่าอยู่ดีวะ มีแผนเนาะ
เกียร์ยังบ่ขาดอยู่
ว่าบ่มีลมมีหยังหัวแล้วว่าไป <laughs> ปล่อยแล้วลากเกียร์เสียงลากก็เกียร์สองมาว่ามันเป็นหยังเนาะ แต่รถยางหัว เสียงวื้อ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 มา รถยางหัวมา บังคับแบกรถไถใหญ่กับหน้างอ <laughs> หน้าหยัง เขาอ่านเก็บมาขาดเลยเด้ ป่าโจ้ โชว์ โชว์ข้ามผ่านแล้วแม่อ้น โอ้ น้ำมันดีเว้ย ฟอร์ม ลูกตีบ่ใส่ครับ ใส่สายพานลองบีเบอร์ 70 แตกง่ายนี่บ่ มันแตกง่ายบ่นี่
บ่
จักเดือนแล้วนี่
เดือนกว่านี่
สายพานน่ะ
เพิ่งได้เปลี่ยน
โอ้ เพิ่งได้เปลี่ยนเดือนกว่านี่ติ โมเลหยังของเจ้า โมเลเท่าใดเนี่ย
สาม
โมเล 3 ครับ
จัก จักคือกัน ที่พ่อซื้อมา
นี่เป็นเครื่องอาร์ทีครับ อาร์ที 120 พัดครับผม
สีขาว
กรอบสีส้มรุ่น ตัดเอสสันก็ดุดเนาะ เกียร์นี่ได้มัดยางไว้ติ มัดยาง เกียร์ใดมัดไว้
สาม
เกียร์สามมัดไว้เห็นบ่ มันเด้งออกติ ปั๊บนี่สิ เขาก็ต้องสีเล่นมาบัดนี้
แม่น
โอ้ เกียร์เด้งออกเนาะ ทีเด็ดภูธรครับ โอ้ มีหอดเหล็กเสียบ พกเหล็กเสียบพร้อม คานยังดีตัวนี้รถเนาะ เฮ็ดมาใหม่พุ่นละ คานบ่มีสนิมเลย คานเนียบครับผม เปิดราคาที่เท่าไหร่ครับ
45,000 ครับ
45,000 ครับ เปิดราคาครับ คันนี้ครับ <laughs> เปิดราคาประมูล 45,000 ครับ เจ้าของว่า 45,000 ครับ กระบะเลดพร้อม ผู้ใดก็มีงัวก็เอาไปแก่งัวก็ได้ครับ <laughs> แก่งัวหน่อยสบายนะพ่อใหญ่เนาะ <laughs> มัดดังมันเข้ากับนั่นก็แก่มารถนะ <laughs> รถใหญ่เนาะ